สวัสดีครับ มาผมมื้อนี้ได้เมนูยำมาม่าครับผมนี่ครับมาม่า2ห่อครับครับใส่เห็ดใส่กุ้งใส่หมูยอครับผมนี่ครับเครื่องปรุงเครื่องเทศก็เตรียมไว้พร้อมแล้วครับผม กับพี่ก็ตำแล้วครับผมไปห้องปรุงเลยครับ ใส่เครื่องปรุงก่อนครับผมใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ น้ำตาลครึ่งช้อนบ่ <laughs> ผู้ใดมาหวานก็ใส่หลายเลยครับผมเดี๋ยวบ่หลายแล้วครับ นี่ครับ นี่ผงนัวครับผม ผงนัวใส่หน่อยนึงครับ น้ำปลาลงไปเลยครับ นี่ครับผม อันนี้น้ำมะเขือดองครับ ใส่จัก ครึ่งช้อนครับผม หมักน้ำลงไปครับผม ครึ่งหน่วยครับ ก็จะมาเปรี้ยวใส่หลายครับ นี่ครับผมเขือเทศครับผม น้ำหอมหอมเงี้ยครับ ตามด้วยเครื่องปรุงมาครับผม นี่ครับใส่ไปครับผมผู้ใดมัก นัวมักสมกับใส่ไปเลยครับผม มันเสียน้ำนี่แหละครับผมเครื่องปรุงมาครับมันหอมครับ นี่ ตามด้วย นี่ครับผมหมูยอกุ้งครับผมใส่ไปเลยครับ พวกหลายเนี่ยกินเบิดเนาะครับ มาม่า2ห่อครับผม เนี่ยผมมากๆครับ ทิ้งไปเลย เอา คนครับผม นี่ขอกันป่ะ มาม่า2ห่อได้หลายครับผม กินบุบดครับ อ่ะไว้ถึงเฮีย นี่ครับผม หมูสับครับผมนี่ครับลงไปแล้วครับ ใช่เบอร์ได้บอกหมูสับอ่ะ หลายแต่ ใช่เบอร์ เป็นแซ่บๆครับผม เต็มจานเลยครับเนี่ย <laughs> เต็มจานเลยครับผมมา2ห่อครับ เต็มดองครับผมขาดนิดนึง น้ำปลาหนึ่งครับผม ซิมบอกมือกล้องอ่ะ
ชิมนะ
ซิมซิมซิมนะ เพื่อมันขาดยังไง เจ้าหอมสีหลัง ขาดยัง
อะไรนิดนึงนะแต่รสเปรี้ยวเหรอ นิดเดียวพอนิดเดียว
ใส่ไปเลย
น้ำตาลนิดนึง
ฮะ
น้ำตาลนิดนึง
มากกว่าสิ
ลูกบอกมากกว่า ไม่ต้องใส่หลายนิดเดียวก็ได้
เอา
ผักค่ะ
สุดท้ายใส่หอมครับผม เทไปเลยครับ เดี๋ยวไว้ เต็มชั้นเลยครับผม มาใกล้ เทแล้วครับผมครับ มาแล้วครับ หลายครับ มาม่าสองห่อเลยครับเนี่ยครับ เครื่องเทศมันหลายครับ
ใส่ถั่ว
ไป
โรยถั่วเลย
ฮะ ถั่วเมียผมโรยเลยครับ ถั่วลิสงครับ